เครือข่ายภาคประชาสังคมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีข้อเสนอเชิงนโยบายนะคะเพื่อให้การแก้ปัญหาอ่าวบ้านดอนนั้นเกิดความยั่งยืน เห็นว่าภาครัฐจะต้องบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างจริงจังรวมถึงไม่ควรจะเพิ่มพื้นที่อนุญาตที่จะเพาะเลี้ยงหอยแครงเพราะว่าจะส่งผลกระทบกับสภาพแวดล้อมมากขึ้นแต่ว่าทางชาวประมงพื้นบ้านก็มองว่าการรื้อถอนเพียงแค่ขนำเฝ้าคอกหอยเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาในพื้นที่ทำกินทางทะเลได้นะคะจำเป็นจะต้องรื้อเสาไม้ไผ่แสดงอาณาเขตที่จะเป็นของคอกหอยด้วยนะคะเพื่อคืนความเป็นพื้นที่สาธารณะทางทะเลอย่างแท้จริงติดตามกับคุณสนธยาแก้วขำใน TheExit ค่ะ
ด้วยสองมือเปล่าและระยะเวลาที่ไม่นานนักชาวบ้านก็สามารถงมเก็บหอยแครงและหอยอีกหลายชนิดบริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวบ้านดอนในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเพื่อนำไปประกอบอาหารรับประทานกันในครอบครัวได้อย่างเพียงพอ ชาวบ้านบอกว่าคงจะดีกว่านี้อีกมากหากพื้นที่ส่วนใหญ่ของอ่าวบ้านดอนไม่ถูกครอบครองโดยคอกหอยผิดกฎหมาย
เมื่อก่อนนั้นไม่เข้าไปได้เลยถึงทีนี้เนี่ยตอนนี้มีนายมีอะไรเข้ามาถึงก็เข้ามาเปิดคอก็เข้าไปหากันได้ แต่ก็ พอนายไปแล้วก็ยังหลายกันอยู่เลยนะ
พื้นที่ทำกินของชาวประมงพื้นบ้านรอบอ่าวบ้านดอนในหลายอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหลือเพียงน้อยนิดเพราะถูกแทนที่ด้วยคอกเลี้ยงหอยซึ่งมีการปักเสาไม้ไผ่เพื่อแสดงอาณาเขตคอกหอยอยู่เต็มชายฝั่งทะเล แนวเขตคอกหอยตามแนวเสาไม้ไผ่ในแต่ละแปลงมีขนาดพื้นที่ตั้งแต่100ไร่ไปจนถึงขนาดนับพันไร่แม้ว่าในขณะนี้จะมีการรื้อถอนขนำไปบ้างแล้ว แต่ชาวประมงพื้นบ้านเห็นว่าควรรื้อถอนเสาไม้ไผ่ออกไปด้วยเพื่อคืนความเป็นสาธารณะของผืนน้ำให้ทุกฝ่ายเข้าถึงการใช้ประโยชน์ได้อย่างเท่าเทียม
เราไม่ทอดไม้ไผ่เลยก็ยังเหมือนเดิมคือก็น้ำจริงๆนี่คือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไรไหมใช่ไหมแต่ปัญหาอยู่กับลักไม้ไผ่ขอห้อยอะไรชาวบ้านจะทำมาข้าวทำมากินไม่ได้ในเขตไม้ไผ่ใช่ไหมเขตไม้ไผ่ถือว่าเป็นแนวขอของเขาเขาคนในทุน
ความเดือดร้อนของชาวประมงพื้นบ้านกว่า 30,000 คนที่ไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรทางทะเลอ่าวบ้านดอนได้ พวกเขาจึงได้รวมตัวยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรให้เร่งรัดติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยึดคืนพื้นที่สาธารณะทางทะเลกลับมาสู่การใช้ประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายโดยเร็ว ซึ่งคณะกรรมาธิการระบุว่าจะใช้กระบวนการทางรัฐสภาตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าได้มีการรื้อถอนเสาไม้ไผ่แสดงอาณาเขตคอกหอยควบคู่ไปกับการรื้อถอนขนำเฝ้าคอกหอยหรือไม่
ต้องจัดการ คอกหอยด้วยนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าให้เกิดความชอบธรรมจริงๆถ้าอ้างกฎหมายก็ต้องพูดกันตามกฎหมาย ครับเราก็จะ ใช้กระบวนการของรัฐสภาเนี่ย ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ต้องชี้แจง คนรับผิดชอบ โดยเฉพาะกรมประมงต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าคุณจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อ
ประกาศคณะกรรมการประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี 2562 กำหนดพื้นที่อนุญาตให้เลี้ยงหอยบริเวณชายฝั่งใน 5 อำเภอ รวมพื้นที่ราว 45,500 ไร่
39855
แต่ในมุมมองของผู้ประกอบการเลี้ยงหอยและเป็นผู้นำท้องถิ่นในตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินมองว่า บางพื้นที่ไม่สามารถเลี้ยงหอยได้เนื่องจากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม คณะกรรมการประมงจังหวัดจึงควรปรับปรุงพื้นที่อนุญาตเลี้ยงหอยให้เป็นไปตามสภาพความเป็นจริง
คณะกรรมการประมงประจำจังหวัดเนี่ยจะต้องสำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็พิจารณาที่พื้นที่ที่มันเลี้ยงได้จริงๆนะครับพื้นที่ที่มันเลี้ยงไม่ได้ พื้นที่ที่มันเลี้ยงไม่ได้ควรเพิกถอนเอาที่มันเลี้ยงได้จริงๆแล้วคุณจะต้องดูในข้อบัญญัติหรือข้อกฎหมายเนี่ยนะครับจะต้องมีพื้นที่ที่เป็นส่วนอนุรักษ์นะครับ ต่างๆทีนี้พื้นที่ที่เลี้ยงได้จริงๆนะครับเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยมันไม่ขัดต่ออนุสัญญาเรมซาไซต์ต่างๆเนี่ย ก็ประกาศให้มันถูกต้องด้วยกฎหมาย
ข้อมูลจากกรมประมงพบว่ามีแปลงเลี้ยงหอยแครงที่ไม่ได้รับอนุญาตบริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวบ้านดอนกระจายอยู่ใน 5 อำเภอมากถึง 110,000 ไร่ โดยเฉพาะอำเภอพุนพินและอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีไม่มีพื้นที่อนุญาตให้เลี้ยงหอยแม้แต่แปลงเดียว ซึ่งรองอธิบดีกรมประมงย้ำว่าจะเร่งบังคับใช้กฎหมายเพื่อยึดคืนพื้นที่สาธารณะทางทะเลกลับมาโดยเร็วก่อนเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างกลไกจัดการพื้นที่อ่าวบ้านดอนอย่างยั่งยืน
ผมใช้พื้นที่สีฟ้านะณวันนี้ตรงนี้ก็เรียกพื้นที่สีแดง นะครับแต่พื้นที่ที่เพาะเลี้ยงอยู่ 39,000 ไร่คือพื้นที่สีเขียวก็คือทำให้เกิดประโยชน์ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ต้องดึงมายังไงก็ได้ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจและก็คนหมู่มาก นั้นก็ต้องย้อนกลับพวกเราถามว่าที่ได้ตรงนี้คือคนหมู่มากไหมถ้าพวกเราบอกไม่ใช่อันนั้นก็คือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องนำกลับมา
ชาวประมงพื้นบ้าน ภาคประชาสังคมและนักวิชาการ ตั้งวงอภิปรายร่วมกันเพื่อแสวงหาแนวทางการบริหารจัดการ และการใช้ประโยชน์อ่าวบ้านดอนอย่างยั่งยืน เบื้องต้นมีข้อเสนอเชิงนโยบายต่อภาครัฐ ให้บังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดอย่างจริงจัง รวมถึงไม่ควรเพิ่มพื้นที่อนุญาตเพาะเลี้ยงหอยแครง เพราะจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้น และให้มีการตั้งคณะกรรมการติดตามการแก้ปัญหาอ่าวบ้านดอน
ถ้าเราใช้กฎหมายเป็นแกนหลักในการแก้ไขปัญหา มันก็จะนำไปสู่การคลี่คลายของปัญหาได้ แต่ มันต้องใช้ แนวทางในการ หาแนวทางในการจัดการร่วมกันอย่างข้อที่2ที่พูดไว้ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือพื้นที่เดิมเนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่ อนุญาตแล้วนะคะเราควรที่จะ มีการทบทวนยังไง ทบทวนว่า เราไม่ควรเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การขยายพื้นที่ในการที่จะนำไปสู่การ ทำลายทรัพยากร
ในขณะที่ประชาคมสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันของชาวประมงพื้นบ้าน ภาคประชาสังคม และนักวิชาการเห็นว่า การที่ชาวประมงพื้นบ้านไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ทำกินทางทะเลได้ เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมไทย ซึ่งในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ผู้ยากไร้ก็ถูกกดทับให้อยู่อย่างแร้นแค้น ซึ่งทุกฝ่ายควรตระหนักร่วมกันว่าปัญหาอ่าวบ้านดอนไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่เป็นภาพสะท้อนหนึ่งของความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย ที่มีรูปธรรมปัญหาเกิดขึ้นอย่างชัดเจน สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน